เคครับมาและในรอบนี้นะฮะจะเป็นรอบชิงถ้วยรางวัลไปเลยนะครับก็คือน้องบอดี้สแลมนะครับน้องเจไดน้อง Na-Nine น้องป๊อปปี้น้องอันซีและน้องฮิวโก้และเดี๋ยวเรามาดูกันนะในวันนี้ใครจะมาสร้างตำนานอันดับที่1เป็นแชมเปี้ยนครับกับสนามที่เริ่มที่วันพระราม3 Balance Bike Tournament 2024และใครจะได้มาเป็นแชมป์ของแพนคิวซี่ไทยแลนด์ในวันนี้เตรียมความพร้อม มีสมาธิมองที่เส้นชัยไว้นะคุณพ่อคุณแม่พร้อมน้องๆพร้อมพร้อมแล้วพร้อมแล้ว ready ไปครับต่อขึ้นไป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 ขาก้าวยาวๆทีๆครับวงรอบขาแน่นๆครับแล้วแม่รอบนี้ครับโค้งแรกครับเข้ามาก็เป็นน้องป๊อปปี้เลยโอ้โหแล้วสองคนนะฮะฮิวโก้และนายไปเบียดกันมาครับกับการเป็นที่เจไดตอนนี้ ขึ้นมาเป็นอันดับที่2ฮะฮิวโก้อยู่ที่3ครับน้อง Na-Nine ตามมาเป็นอันดับที่4ฮะ อันซีนกับบอดี้สแลมวิ่งมาเรื่อยๆลูกแล้วตอนนี้ครับสับขึ้นมาฮะ ประคับประคองชีวิตมาอันดับที่1นะยังเป็นเรียกว่าป๊อปปี้ฮะและตอนนี้แม่ฮิวโก้กับเจได Na-Nine ครับป๊อปปี้สมาธิประคับประคองชีวิตมาไว้ก่อนนะลูกแล้วตอนนี้อันดับที่1เข้าเส้นชัยอันดับที่1ป๊อปปี้ฮะ ป๊อปปี้นะฮะมาเป็นอันดับที่1ครับ น้องฮิวโก้นะฮะมาเป็นอันดับที่2ครับ น้องเจไดนะฮะคว้าแชมป์อันดับที่3ครับน้อง Na-Nine นะฮะรอบนี้อันดับที่4นะฮะน้องอันซีนนะครับตามมาเป็นอันดับที่5และน้องบอดี้สแลมนะฮะเข้ามาเป็นอันดับที่6เอาปรบมือกับน้องๆด้วย มารับช่วยกันเลย โอเคครับเดี๋ยวให้น้องๆนะดื่มน้ำถอดหมวกกันน็อกกันก่อนนะครับเดี๋ยวมาถ่ายรูปกันอีกทีหนึ่ง หายใจ